สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินก็จะมีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังว่างงานหรือกำลังมองหางานทำอยู่นะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะ ที่บริษัทโกลเด้นโดนัทประเทศไทยจำกัด ได้เปิดรับสมัครพนักงานประจำรายได้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็มารับชมรับฟังรายละเอียดกันได้เลยค่ะ บริษัทโกลเด้นโดนัทประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทในกลุ่มเครือข่ายมัดแมน ประกอบกิจการด้านการผลิตและจำหน่าย เบเกอรี่ดังกินโดนัทได้มีการเปิดรับสมัครพนักงานประจำฝ่ายผลิตหลายอัตรา เพื่อเข้าปฏิบัติงานที่โรงงานนิคมอุตสาหกรรมบางปู ซอย สิบสอง บี จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งบริษัทได้เปิดรับโดยตรง ตำแหน่งที่เปิดรับนั้นก็คือ พนักงานอบขนมผู้ชาย และพนักงานปรุงแต่งขนมเป็นผู้หญิง คุณสมบัติของผู้สมัครนั้นเพศชายและเพศหญิงก็ได้ ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง สี่สิบห้า ปี ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ในการทำงาน ไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษา รายได้และสวัสดิการที่จะได้รับคือ รายได้เฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อเดือน หรือรายได้ที่จะได้รับ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ถึง ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทต่อวัน ค่าแรง สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อวัน ทดลองงาน สี่ เดือน ได้ โอ ที หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท ถึง สามร้อยสิบ บาทต่อวัน มี โอ ที ให้ สามถึงห้า ชั่วโมง มีค่ากะ สี่สิบ บาทต่อวัน ค่าเดินทาง สามสิบ บาทต่อวัน มีเบี้ยขยัน สามร้อย บาทต่อเดือน มีโบนัสประจำปีให้ด้วย และมีประกันสังคม ประกันสุขภาพ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพอื่นๆ ตามที่บริษัทกำหนด รายละเอียดในการทำงาน เวลาทำงานกะเช้า หกโมงถึง สิบแปด นาฬิกา รวม โอ ที เวลาทำงานกะดึก สิบเจ็ด นาฬิกาถึง ห้า นาฬิกาตาม โอ ที สถานที่ปฏิบัติงานนั้นก็จะอยู่ที่บริษัทโกลเด้นโดนัทประเทศไทยจำกัด นิคมอุตสาหกรรมบางปู ซอย สิบสอง บี อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสมัครเป็นพนักงานประจำฝ่ายผลิตบริษัทโกลเด้นโดนัทประเทศไทยจำกัด สามารถไปสมัครด้วยตนเองที่บริษัทหรือโทรติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า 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 แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า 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 แปด เก้า เจ็ด แปด ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมที่ยังมีบริษัทที่ยังเปิดรับสมัครสำหรับคนที่กำลังว่างงานและกำลังมองหางานทำอยู่นะคะ หากท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามตามเบอร์ข้างต้นที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ แอดก็ขอจบข้อมูลข่าวสารแต่เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย ถ้ามีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ เดี๋ยวแอดมินจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ